วันไหนกัน
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก <laughs> เออครับทีมงานเมียใน <laughs> คนเพื่อวางมาแล้วนะครับเนอตามสัญญาครับ
ถ่ายรูป
อันนี้ของแต้แล้วนี่นะ
โอ้นี่
ซื้อมา
<laughs> ซึ่งลูกบ้านไหนมาครับ
นะ
มันจอง
ซื้อบ้านจ้องมา
ครับ พอละเสียท่าพอละจะเป็นมาเป็นเปิดวางครับเนี่ย
ขอละ
ไม่ถูกเลย
<laughs> เสือตาอินนะครับวันนี้มาเอวมาจัน
ตอนนี้ตอนตอนนี้ไอ้ไปกี่โมง
อันนี้เป็นเครื่องในนะครับเราต้องไปทอดกรอบ
ก็ผูกห้องมาถ่ายเมียมาถ่ายกันหน่อย
เดิมห้องนั่นก็มีเนาะห้องยางหัวมีครับ
อืม
บนห้องทอดกรอบ
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปทำ
เดี๋ยวขาทอดเหมือนกัน
ทอดกรอบนะครับว่ามีเครื่องอย่างพ่องเนาะใส่เปิ้วาง
ทอดหอมกัน เดี๋ยวขับไปทอดหอมกัน
อืม อ้าวตอนนี้ยายจวนกำลัง ทอดหรือมีนะครับเป็นหอมแดง กับหอมขาว ใส่เปิ้วาง โอ้นี่นะครับหอมเจียว
แม่เขาก็ใครหูอัน
นี่นะ มีตะไคร้ด้วยเนาะ ไคร้
แต่ไข่ยังไม่ได้เจียวค่ะ
เออเจียวตะไคร้ด้วยนะครับก่อนเปิดวางวางอัน
ที่ของอยู่ภูทรนะเก็บเห็ดได้โดนห้าปีแล้วนะ
มันแน่เท่านั้นนะเนาะ
บรรยากาศก็เริ่มจะดีแล้วนะครับเนอะตอนนี้มันร้อนอยู่เลยผ้าม่านลงก่อน ครับ เอฟ ซี เขาช่วยกันมาตั้งแต่บ้านตะเสือแล้วนะครับ นอนในคืนสองคืนโอ้สุดยอด โอ้นี่เครื่องมีนะครับ นี่เป็นนั่น ตะไคร้ หอมแดงหอมขาวนะครับ อันนี้เป็นเครื่องใน จะได้กินก็เนาะเปิดวางวะเนี่ยของแต้แล้วเนอะเลือด
น่า
เลือดของแต้
อร่อยแน่วันนี้นะ
<laughs> ครับชุดขายแม็กอยู่ติดการก้นเลือดก้นเลือดถ้ามาได้เรื่องอะไรก็แสดงว่า เปิดวางสมชื่อ
น้ำมันจะเด็นละ
<coughs> อ่าเดี๋ยวอย่างเงี้ยสองถุงก็ละแหมถุงเลยไปเก็บไว้ให้บุญบุญน้ำพริก ได้จิ้มหัวเปิดวาง นะครับ อ้าวเดี๋ยวให้ปู่เชียงรายดำเนินรายการแตนกำนะครับ
เอานะครับไก่ได้ตีแล้วครับกรอบๆนี่เริ่มเหลืองแล้วครับ สักหน่อยอาจจะกรอบครับ ไก่แล้วครับไก่ได้ตีแล้วครับ สุกก้อนว่าวันนี้ครับแบบเป็นเปิ้วางจะเลิกทำละเปิ้วาง
แน่นอนนะ
แน่นอนนะถ้า ถ้ามีเนี่ยไม่ได้ทำแล้วครับย่างละพอละขนาดมาเอาถึงตีแล้วนะวันนี้นะ นะครับได้ตีแล้ววะ ตักออกตีครับ
ฮะ กรอบแล้ว เดี๋ยวจะทอดอันนี้มันอยู่
ก็อย่าง
นั่นไง ตับ
เหลืองเลยครับ ติดตามมันก็ยาวๆนะครับเนี่ย
อ่า
เอาครับ
เดี๋ยวจะ
ฆ่าเชื้อก่อนบอ
ผงชูรสก่อนผงชูรสลงกัน
วันนี้อ่ะแล้วผมมูไปยา
ก่อนก่อน
ของเชียร์นัก
ฆ่าเชื้อก่อนฆ่าเชื้อก่อน
เปิดวาง
คุยเร็ว
อันนี้ละเปิดวาง ได้กินไม่ได้กิน
เหมือนเดิมพี่เนาะ
เพื่อวางมันจะหรือว่าเป็นลาบเลือด วาง
นี่พริกเนาะ
แต่ว่ามาครับว่าโอเคที่จะเป็นเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ
หมดเลย
เบอร์วางแต่เลยเนาะวันนี้เนาะ
เพื่อวาง เต้าตายอ่ะคนนี้ต้องเพื่อวาง
ได้สายยาเต้าตายแล้ว
พอเรางูซุยนะ ตาบอกแมลงหรอกวางคนเท่าหรอก
ครับเกลือ
ของเงี้ยเงี้ยเอาวางไว้
พริกลาบนี่ก็หมูเครื่องในที่ทอดไว้ครับ
ใส่หมดเลยข้างในก็ได้ถ้ามันเป็น เอาแก้มเหล้า
อ๋อ มีคนมีคนดูถูกแล้วเนอะ
ของเชียร์
คนเชียร์ดูถูกแล้วเนอะค่ะ
อะไรก็ล่ะ
ใส่หมดนะแก
อันนี้ไว้ใส่อันผู้
ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใส่อย่างแหมันผูก
ฮะ
มันนี่แบบเป็นยังยาวมันผูกอยู่
กล้องนิ่งๆได้ใช่ไหม
โอเคโอเค
เอาปากเอากับไอ้เหลือเลยยังอ๋อพี่กัน
อันนี้เขาจะลงพ่อมันเลยนะนี่นะ
อ๋อมีอย่างว่องบอกไปอ่ะ
หอมไอ้ฟอม
ชี้
แค่นั้นแหละ
ต้นหอมผักชี
คนให้เข้ากันก่อนสิ
ครับนี่เลยครับแค่นั้นแหละ
โอ้บักคนเข้ากันเหรอ
ผสมโซดากับน้ำเปล่าค่ะ
เอาละครับ ต้นหอมผักชี
ในเลือดนี่มาได้มั่นใจขนาด
เกี๊ยวเครื่องในทอด ใส่ล้อไปแล้วครับตอนนี้ จะแกะเลือดใส่แล้วครับ จะเป็นก้อนี่นะครับ ลงทุนมาซื้อเลือดทำไมสายเพื่อนนะครับเนี่ยนะเพื่อทำเปื้อวางเลยนะนี่นะ
แม่นะแม่
เออแต่เลือดมันขามสูตรหน่อยเนอะ
ขนาดนี้
นี่มันเป็นเลือดก้อนเขามาใส่ในตาเนาะ
แต่ตาลิงคอเนี่ยมันแน่นะมันนี่มันจะมีผสมด้วย
วะภาพในภาพถุงนึงอะ
ที่มันที่มัน
ใส่ถ้วยไปก่อน ตากระจายเดี๋ยวเลือดจะด้าน
ใจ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 มันจะสะดุ้ง
จะเป็นแบบเป็นเดี๋ยวก็หู้ครับวันนี้นะ
ในค่าขายเพื่อนเมื่อวานเรื่องหนูจะบอก ไม่ควรขาย
แต่เดี๋ยวอัน
มันไม่ได้ขาย
ถุงอะไรก็กี่
สิบบาท
สิบบาท ถูกสิบบาท สิบบาท
ที่ที่ที่คุยมันน้อย
ที่คือไหน
ใช่ครับ
ซื้อบัตรจองมา
โอ้ครับนี่นะเลือดสองถุงใส่ไปละ
ก็มันจะจอง
มันจ้องมาเดี๋ยวไปเอาไอ้ที่ กลุ่มในปลาน้อย
อันนี้เขาเป็นคนจีนข้างหน้าเจ๊กหน่อย อะไร
เอาละที่เหลือมานี่มั่นใจขนาดนั้น
ปัดเหงื่อแล้วเนอะมั่นใจมั่นใจกับเลือดนี่เนอะ
บอกเลยคนไปเลย
ผมชูรสเกลือแล้ว
เกลือไปใส่แล้วครับ ใส่แต่ผงชูรส
ใส่ไม่ได้เลย
เกลือนี่เขาเน้นเกลือขนาดนักละ
อ๋อ นี่น้ำเปล่า
น้ำเปล่า เราอะเยอะมาหน่อยเนาะ
จริงๆนะหอมน้องใส่ตัวน้องว่าเนาะ
เจือเลย
ใส่ถ้วย
นี่
นี่น้ำเปล่าก็ได้ได้นี่มั้ง
กดเลยกับกดลายเดียวนะครับห้ามกลไปกลมาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
มันจะเมาหัว
มันจะเมาหัว เดี๋ยวมันจะแบบเป็น
นี่นะ มันคล้ายๆกับอันไอ้วุ้นเย็นอ่ะ
เออนั่นกะ
คล้ายๆวุ้นเย็นอ่ะ
ไก่ละ
อันนี้มันมีน้ำสูตรไง
ไก่เนาะ
เออ
ผักเลยล่ะ
วุ้นเย็นนี่ผมจะซื้อผงมา
เออผมมาเออ
มาตี
เนี่ยแต่ว่ามันมีส่วนเนาะ
ถ้าแบบเป็นนี่เอาเป็นนึ่งครับกระด้างแน่เดี๋ยวนะ
ใส่วุ้นเย็นเนี่ย
หน้าเข่งเขียดขนาดครับเหงื่ออย่างงี้ปดๆแบบนี้เลยนะ
ทำได้ก็เป็นลาบ
แล้วว่าตัว
อะไร
เขามาบอกสูตร
คนแกงกระดาษที่มันทำนะ
อืม
หม้อให้
ถึงว่าหม้อ
จะใส่ตู้เย็นได้
แต่ว่าจะได้เยอะขนาดไหนเนี่ย
นั่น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 
เย็นไปแมลงเนี่ยผมก็เอาไปขายได้
เออกระด้างนั่นก็เราใส่เหมือนกับตอนนั้นเลย
ใช่กันได้กันนะ
เอาถ้วยนะถ้วยนะถ้วยนะถ้วยถ้วยอะ เดี๋ยววางอ่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอกัน มันจะเปิดมันเปิด
มันจะเพิ่มว่าเปิด
เปิดหรือมันจะแบกเลย
เดี๋ยวพอมันจะเป็นเลขเนี่ยมันจะ
เออมีจานมีแล้วอ่ะยายจะจานเอา
หน้ามันรับนี่อย่างนี้มันหายนี่ก็เอ๊ะฮะ
โอ้เป็นเปิ้นเปิ้นเปิ้นปาดหนา มันมันจะเป็นกล่องเป็นกล่องไง
แต่มันบอกว่าตีไปเรื่อยๆ
แม่ตีคนไปเรื่อย
น้ำมันมะขาวครับ
สูตรสูตรนี้มันบะขามหรอก ที่จะยิ่งมันกระด้างนี่นะเในถุงยางน่ะ
อืม อันนี้มันบะขาง ตอนนี้มันผสมมาแล้ว
ผสมเลือดนั่นน่ะ
ผสมเลยนั่นแหละ
แต่ตาว่าหอเนี่ยมันมีไอ้สูตรไอ้ใส่แกงกระด้างไอ้งูเย็นนั่นแล้วอ่ะว่าหอ
ๆมันใส่วุ้นเหรอคะวันที่เป็นขนมอ่ะ
ใส่ก้าถ้าใส่มันก็นั่งในถุงแล้ว
แต่ระหว่างที่เขากวนเนี่ยเขาต้องเหยาะหัววุ้นก่อน
มันไม่โกนเนี่ย
เขาต้องหัววุ้นแล้วเหยาะก่อน
อันนี้นะพอจะเอายอดยอด
มันต้องมีสูตรของมันนะ
เอากะพี่กันกะเมื่อเลยนะ
เออ
หัวเอาจนเลี้ยวอ่ะ เอาจนเลี้ยวอ่ะ เอาน่ะเช็คเลือด เหยาะลงน้ำมันจะเป็นก้อนก่อน
เติมน้ำ
โอ้ยังได้เดียวครับ
เออ ได้
ยังมาได้เตียวอะ
เติมน้ำ
เติมน้ำทำมะ อันนี้ขยึกที่สามแล้วนะครับน้ำนะ
โอ้คนว่าเป็นน้ำนักล่ำเลย
เป็นแม่
ใกล้ละใกล้ละ
ผมจับ
เอาละครับ
จางพริกหน่อย
รอบสี่รอบห้ารอบสี่รอบห้า
พริก พริกใส่
เดี๋ยวลงกอกนิดนี่
มาหน้าน้องทุกที่เนาะกระจางพริกเนาะ
บอกใส่มดท่านเนาะ
หมดเลยก็ได้ครับ
หมดเลย
เดี๋ยวมันดังก่อน
ของขาวนะใช่นั้นนะ
อืม
แม่ครับ
ดับขาว
อ่อนเหรอ
ใส่ถุงเดียวได้ครับพี่
เนี่ยพ่อคณะโอ้โห
ฮะกลัวเขาแย่อะ
แตก
หัวอย่าโดนเซยกองวันนี้นะ
นอนรับแล้วนี่นะ
เป็นกำกืดนะมะ
ใจของตีอยู่
ครับหน้าตายิ้มแย้มขนาดนั้น
อ่อน
เป็นแบบเป็นเบาหัวยิ้มไม่ก่อนวะ
อ๋อตา มันช่วยเล็บ
น้ำขวดมันจะเสี่ยงแล้วครับใส่
เดี๋ยวช่วยเล็บรุดได้นี่ เอาว่าล่างมันก็จะดัง
เอาละครับโกนให้ได้ตีแล้วก็ เขาก็พักไว้ มันต้องโกนอย่างนั้นนะครับ ปล่อยมันเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวคนเดียวมันครับ เดี๋ยวมันถึงด้างครับละไว้นี่ เอานะครับเปิ้วางเป็นผลสำเร็จแล้วครับ
อืม
นี่ครับเอาตักใส่ถ้วยไว้
พอกันพอกันขยับไปดูคนดูกัน
เขย่าเขย่ามัน
แต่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 แข็งนะครับ
มืออย่าไปสั่น
นี่สั่น สั่นแตะสั่น
เอา เอาเจอกันอ่ะเจอ
ขาเจียเด้อ
ครับนะ
เอาละครับสายยาเปิ้วางจะลุดกับเนี่ยครับ
เฮ้มันอย่ามาดิ้นนะ จัดเด้อนะ
อ๋อเป็นละเป็นละ
เป็นแล้วครับ
คงจะมาขายหน้าแล้วนะเนาะ
ขายหน้าแล้วครับ เปิ้วางเป็นผลสำเร็จแล้วครับไอ้ยา
กินชิบหาย
กว่าจะได้กว่าจะได้คลิปนี่ไม่ฮะ
กว่าจะได้นี่สุดยอดเลยนะ
เออครับมามาเดี๋ยวไปจิ้มมานะ จิ้มมาละ
เอาละครับท่านประธานเขา
ขอจิ้ม
ได้กินแล้วครับเปิ้วางของกุ๊กกอน ตักใส่ถ้วยแบ่งไว้รอสักกำกระด้างเลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับเป็นก้อนแต้ๆเลย โอ้นี่นะครับ อืม เหมือนกินเยลลี่ สุดยอด
รสสตรอเบอรี่
รสชาติดี ตามมือเลยครับ โอ้โห ผลสำเร็จละ
สำเร็จแล้วครับ
แต่ฉายาเขาไว้เหมือนเดิมนะ เยี่ยมเยี่ยม
ตาเสิร์ช
นะนี่เหรอ ครับ ไม่ใจเอาละ ครับ
เออเอา
อืมเบอร์วัน ตายมาจิ้มด้วยกัน
โอ้
สุดยอด
ครับตัดเสือนี่เสือเสือตัดเสือนี่
ฆ่าเชื้อ
โอ้เนี่ย
แล้วโทษก่อนโทษโลด
เป็นริมเป็นริมแล้วครับนะ
นี่ครับมาสั่นกันครับ
นี่ละ
มันเปรียบเหมือนกับแค่อย่างร้อนไหม
เจลลี่ละ
อ่า มันอยู่ไหม
อ่าต้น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 
เดี๋ยวเราจิ้ม หน่วยไปจิ้มได้อ่ะ
เออ เดี๋ยวใจเย็นจะจิ้มมากัน
มากินครับพี่อ่ะ
อ่ะอันนี้พริกเนอะพริกไม่นี่เนอะ
โอ้โธ่โอ้ยเหมาะอาจจะเหมาะกัน
ขอเพิ่มที่หอมมาก
เออเนาะกระด้างแล้วแล้วนี่ก็กระด้างแล้วน่ะ
กระด้างถ้าถ้าบักกลมันนี่ มันจะก่อยกระด้างไปกับน้อยกับน้อยครับ
เออ
อืม
น้องไม่แบบเว้ย
เหมาะเนี่ยทุกอย่าง เขากินหลูเขาจะกินกันน้ำมันเนาะ มันเหมือนกันอัน
เย็นนะ
รู้สึก
หมดก็พูดเย็นนะเนาะ
นะครับไข่เยลลี่นะ
เออ
หนักพริกหน่อยครับ
เออ
เผ็ด
โอ้
เอาละครับ
เอา
แฟนคลับจากเชียงใหม่
แล้วก็เจียงมาจิ้มหน่อย
มาลองเปิดวางถึงแม่สายใช่ดู
ล้ำครับ
เหมาะเนาะ
ล้ำครับล้ำล้ำ
โอ้ อันนี้ก้อนเพื่อวางทำสำเร็จแล้วครับเนอะ
ทำสำเร็จแล้วครับกอเปิดวาง เอานะครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์ติดตามชีวิตคนบ้านนอกและชีวิตคนนอก FC นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อ้าว